อยู่กับพีชจังเลย
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาใหม่
ว่ามา
ซื้อเป็นแพ็คเลยทีเนี้ย
ฮะ
ก็อย่าแย่งสิ
พูดดีๆ
รำคาญจัง
ชัดๆคัมมี่อยู่ในท้องพิซซ่า แค่นี้แต่เอามันออกมาได้ใช่ไหม ได้นอนลงบนโต๊ะ พิซซ่าอยากเจอกัมมี่ไวๆแล้ว ฮะ เอ๊ะ พิซซ่า กัมมี่ ฮะ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่รู้แล้วว่ากัมมี่จะเป็นยังไง แต่เอาไงก็เถอะ <laughs> Are you ready? No. <laughs> โอเค <laughs> จากนั้นกัมมี่ก็ได้ตายลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ